ดูดูอ่ะดูดู อ่ะ พอใจไหมยัง
วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านผู้การนะคะ บริการอยู่ที่ตลาดนัดคลองถม อำเภอสังคม เอ้าทำอะไรเนี่ย
เตรียมตัวซอยลาบไงวันนี้เนื้อลาบสวยมากเป็นเนื้อของสวนมะพร้าวตับ ไข่หลังคันแทนาจอกจอก ผ้าคีริ้วโอ้ยสวยๆเลย เนื้อสวยมาก
ยังให้ซอยเนื้อ
ดูดิ เนื้อสวยๆใหม่ๆ
ยัง
เนื้อแมงโคตรสวย
กูให้ซอยเนื้อมาแหกเดี๋ยวคืนนี้มึงเจอกูเดี๋ยว ไอ้สมกับที่มึงเล่นนะ
อะไรมึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย อะไรของมึง
เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมึงเจอ
ก็เอาเนื้อให้ลูกค้าดูว่ามันสดใหม่แค่ไหนให้ดูเซนเนื้ออะไรอย่างนี้ว่าเออมันมาใหม่ๆนะอะไรอย่างนี้มึงอะไรเดี๋ยวเจออะไร
เอา
นี่มาแปลกกับมึงเงี้ยนปะเนี่ย
บ่นลอยๆกูบ่นลอยๆ
มึงเงี้ยนนะเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ
เอาขายที่ไหนเนี่ย
วันนี้ขายอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายที่เนี่ยขายทุกวันจันทร์
ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้มีลาบไม่ใช่วันพระครับแล้วก็มีต้มเครื่องในวัว ขายขีดละ40 บาทโล400มีออนไลน์ด้วย
บอกสรรพคุณซิมีอะไรบ้าง
อ๋อใหญ่ยาวฮะร่างใหญ่
หมายถึงเครื่องใน
ก็เครื่องในวัวก็จะมีปากหนามม้ามเอ็นแก้วไส้มะเฟือง ปอดสามชั้นตอนนี้ก็ยังไม่มีก็คือลิ้นวัวกับพุงดำคันแนนายังไม่มีของหมด ใครอยากกินหรืออยากรับประทานหน้าโปรไฟล์ พอใจมึงยัง
แล้วค่าขนส่งล่ะ
ค่าขนส่งโลละ1 กิโลขึ้นไปนะครับขั้นต่ำค่าส่งนะภาคกลาง180 บาทเหนือใต้200 บาทส่งรถเย็นมีอุณหภูมิ ของถึงมือแน่นอน เอาไงต่อมึงจะเอากูมาขายของให้ได้เลยเอาไงก็เอา
เดี๋ยวเจอ
อะไรนะ
เดี๋ยวมึงเจอกู
มา มึงไปล้างมาเลยมามึงเงี้ยนใช่ไหมมึงมาล้างเลยมาเลย ดูดูอ่ะดูดู อ่ะ พอใจไหมยัง